Resident Evil four.
nineteen ninety-eight.
ปีหนึ่งเก้าเก้าแปด
I'll never forget it.
ยังลืมได้อยู่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับตัวกับระบบ ระบบ เล็งมันก่อนเนี่ยแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดินหัน หันตอนเดินไม่ได้ ต้องเดินแล้วหันอย่างนี้ไปโอเค spacebar มีด shift shift วิ่ง ไม่มีเงาคนแอบมองอยู่นะ ไปเลย
Uh, excuse me.
เออขอโทษนะครับเออลุงครับ
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
คืออยากจะถามคุณลุงว่ารู้จักคุณเด็กหญิงในโลก รู้จักผู้หญิงในโลกนี้ไหมไม่ต้องฟักปล่อยหยุด ฮึบไม่หยุดก็ใส่หัว เสียงเกมนี่ก็ดังเหลือเกินนะถ้าดังเกินไปก็ไม่ขออภัยนะเพราะผมผมผมรอแล้วนะแล้วผมเก่งด้วยนะผมนะ อ๋อวะ มันไปเล่นพวกกันแล้วนะแต่ว่าเราก็เล่นเลยนะ ผมไม่ให้ดูเนี่ยขี้เกียจมันยาว ฮันนิแกนฉันไม่อยากคุยกับนาย
Is everything okay?
ไม่โอเค มันมาแล้วมันมาแล้วไปเลยเรากระโดดนี่ยิงกันละไม่ต้องตายยังวะโอเคตายละพวกแรกๆยังไม่ตาย พวกแรกๆนี้ก็จะตายง่ายหน่อยกระสุน ตรงนี้มี เงินไอ้ทอง แล้วก็ทอง แล้วก็เซฟ ไปน้องหมาสู่สุคตินะลูก what the fuck ยังไม่ตายมันจะมีกับดักหมีก็กับดักระเบิด มาแล้วโดนแล้ว โดนแล้วนะนะ เตะไปหนึ่งดอก ตาย มีทอง drop นะครับ ตรงนี้มีมีคนเซอร์ไพรส์หนึ่งคน คนโดนสับหัวไม่ใช่สับหัวเสียบ โอ้เผลอกดคลิกซ้ายตลอดแล้วนะไม่เหมือนภาค เผลอกดคลิกซ้ายเหมือนภาคภาคสาม Remake แล้วนะแต่ผมไม่เล่นละนะขี้เกียจ เล่นภาคนี้กว่า เดี๋ยวมันจะปาฝัน โอ้จั่วลงไปสามดอก วัด ไม่ยังไงล่ะ ตัวไหนไม่ตายไอ้ลุงนี่ยังไม่ตาย ตีไม่ถึง แขนสั้นเอ้า ไอ้นี่ยังไม่ตายเฉย ยิงไม่ได้นะยิงไปก็เท่านั้น แล้วพากันไปวิ่งหายปั๊บไปตรงนี้ โอเคมีคนรอเซอร์ไพรส์เรา มาแล้ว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  เดี๋ยวมาละ แบบมีโมเดลชาวบ้านเยอะกว่านี้ มันถึงจะดูดีหน่อยเดี๋ยว กระสุนมีสี่สิบห้านัด วันนี้ ผสมกัน ก็ดี นะจ๊ะไปฮะเข้าโซนหมู่บ้านกันเลยนะ ขอ eating นี้ก่อนโอเค ออก มาฮะ ของจริงมาแล้ว อะไรวะ มันก็มันก็ชาวบ้านธรรมดานี่ไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอกมั้งแค่เดินเข้าไปถามนะ ทันทีที่เขาเห็นเขาก็จะ เฮ้ยเกือบเฮ้ย ดูข้ามดูข้ามโอเค มาอะไรนี่ ทำไมคนพวกนี้
What are they planning?
กำลังทำอะไรกันวะ
Chainsaw.
เยี่ยมเลยระเบิดระเบิดอะไรวะ เขาเรียกอะไรเลื่อยไฟฟ้าเออ โอเค ไปไปไปเอาลูกซองก่อน โอเคลูกซองแล้วก็ระเบิดตรงนี้ แล้วก็มีเงิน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 หยิบเงินก่อนเฮ้ย โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นมาดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา สูลูกซองโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวลูกซองไปเลย เดี๋ยวเราหนีพี่เลื่อยก่อน ไอพี่เลื่อยมัน one shot kill พี่เลื่อยอยู่ไหนวะ ไอพี่เลื่อยโอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมันเข้าได้ทางเดียว โอ้มาแล้วเหรอวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขานะ วิ่งเร็วกว่าชาวบ้านนะเราเนี่ย ลูกซองเป่าโอ้ เป่า เป่า reload เร็วให้ไวมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอโอเคสวย
Ah, la campana. Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
ฮ่าเหนื่อย
Lord Saddler.
Where's everyone going? Bingo?
Resident Evil.